สวัสดีวันฟ้าเปิด ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะทุกคน เห็นแมวที่บ้านญาติเขาเอาตำแยแมวให้แมวแทะค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหามาให้แมวมั่งดีกว่า เอาไหม เอาครับ เจอแล้วทุกคน ต้นตำแยแมวนะคะ มันอยู่ข้างบ้านนี่เอง ได้แล้วทูโทน ไหนลองชิมสิลูก ต้นตำแยแมว รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ฟินไหม ฟินไหม ชอบไหม น้องชื่อทูโทนค่ะทุกคน
มันฟินไหม
น้องคงชอบมากเลยแหละทุกคน สมกับชื่อตำแยแมวเลยจริงๆค่ะ แทะไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ต้นตำแยแมวหรือบางคนก็เรียกว่ากัญชานะคะทุกคน เพราะว่ามันมีฤทธิ์คล้ายกัญชา ดูจากใน YouTube อะค่ะทุกคน เขาบอกว่าทางการแพทย์นิยมใช้ประกอบการรักษาแมวที่มีอาการทางจิตเภทนะคะทุกคน ทางจิตเวช แมวเป็นโรคจิตด้วยทุกคน ทำให้แมวที่ดุร้าย มันจะมีอาการเชื่องลง เขาว่าอย่างนั้นค่ะทุกคน และเขาก็บอกว่าต้นตำแยแมวนะคะทุกคน มีกลิ่นบางอย่าง มีฮอร์โมนบางอย่างดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะทุกคน ทำให้แมวรู้สึกหลงใหลไปกับต้นของตำแยแมวค่ะทุกคน เวลามันกินมันแทะแล้วมันก็จะรู้สึกเคลิ้มๆค่ะทุกคน ที่พิเศษไปกว่านั้น ต้นตำแยแมวใช้รักษาอาการไข้ของน้องแมวได้ด้วยแหละค่ะทุกคน ถ้าแมวมีอาการไข้ก็เอาส่วนรากของเนี่ยค่ะ ต้นตำแยแมวมาให้เขาเคี้ยวๆนะคะทุกคน หรือในกรณีที่เขากินอะไรที่เป็นสารพิษเข้าไป ถ้าได้กินรากตำแยแมวแล้วน้องเขาก็จะอ้วกอาเจียนหรือว่าสำรอกออกมานะคะทุกคน เฮ้ย มันวิเศษจริงๆอ่ะ ทุกคน ถ้าใครมีนะคะ ลองทำตามดูนะคะ ใครมีต้นตำแยแมวก็หามาให้น้องแมวลองกินดูค่ะทุกคน เขาชอบมากเลยค่ะ เป็นของโปรดแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าอย่าให้เขากินเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเมา เหมือนน้องเมากัญชานะคะทุกคน เป็นอย่างที่เขาบอกไว้ค่ะจริงๆค่ะทุกคน น้องเริ่มมีอาการมึน เคลิ้มมึนไปกับรากกัญชาแมวแล้วค่ะทุกคน <laughs> เออ ก็จริงเนาะ แปลกจริงๆ <laughs> ใครเป็นคนช่างค้นพบเนาะนี่ ยังไง เด็กๆ อะไรยังไง ยังไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวให้เด็กๆพักก่อนนะคะทุกคน กดติดตามกันยังคะ